อริยสาวกผู้ประกอบด้วยสังโยชน์แต่ไม่มีสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้กลับมายังโลกนี้อีก ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท้องฟ้าอันอยู่ห่างไกลที่ปราศจากเมฆหมอกในสรทสมัย ดวงอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว ย่อมขจัดความมืดที่อยู่ในอากาศเสียทั้งหมด แล้วส่องแสงร้อนแรงและรุ่งโรจน์อยู่ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ฉันนั้นก็เหมือนกัน เมื่อใดธรรมจักขุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทินเกิดแก่อริยสาวก พร้อมกับความเกิดขึ้นแห่งทัศนะ อริยสาวกนั้นย่อมละสังโยชน์3อย่างได้ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ลำดับต่อมา อริยสาวกออกจากธรรม2ประการ คืออภิชฌาและพยาบาท อริยสาวกนั้นสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าอริยสาวกนั้นพึงทำกาละในสมัยนั้น เธอย่อมไม่มีสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้อริยสาวก ผู้ยังประกอบด้วยสังโยชน์พึงกลับมายังโลกนี้อีก